สาธุหนึ่ง สาธุสอง สาธุสาม สาธุสี่ สาธุ สาธุหนึ่ง สาธุสอง สาธุสาม สาธุสี่ สาธุ หนึ่งชุดนะ สาธุ ตั้งชุดละ 500 จำนวนสามชุดด้วยกัน สาธุหนึ่ง สาธุสอง สาธุสาม สาธุ 23 ชุดนะ 23 ชุด สาธุหนึ่ง สาธุสอง สาธุสาม สาธุสี่ สาธุห้า สาธุหก สาธุเจ็ด สาธุแปด สาธุเก้า สาธุ 10 สาธุ 11 สาธุ 12 สาธุ 13 สาธุ 14 สาธุ 15 สาธุ 16 สาธุ 17 สาธุ 18 สาธุ 19 สาธุ 20 สาธุ 21 สาธุ 22 สาธุ 23 สา Yathā vārivahā pūrā pūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ขอให้มีแต่ความสุข มีแต่ความปิติ มีธรรม มีแต่ความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเนาะ Nibbānaṃ sukhaṃ ขอให้มีแต่ความสุขเนาะ สุขภาพก็ขอให้แข็งแรงกันทุกผู้ทุกนามนะ สาธุ สาธุ ขอให้โชคดีกันด้วยนะ